สวัสดีครับเราอยู่ในเกม City Smash สองนะครับ ซึ่งเราจะกลับมาเล่น นะครับ เพราะว่าเมื่อ อี พี นั้นน่ะ เราเอาภูเขาไฟไปไว้บนที่ตึก รอบนี้ เราจะเล่นตามคำขอคนดูนะครับ พิมพ์ใต้ล่างคอมเมนต์ว่าเราจะทำอะไรกับเกมนี้ แล้วมันก็อัปเดต หนึ่งจุดสองจุดแปด แล้วด้วย ซึ่งเราจะไปเล่นกันเลย กลับมาในช่วงที่สองของเกม City Smash สอง กันอีกเช่นเคยนะครับ อ้าว พูดจะไม่จับจบ มันคลาสสิกเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เออ อ่ะ วางกับดักเลยตูม วางแบบนี้ตูม ตูมตูม นี่มังอาจมังขวัญทางเพื่อเราปลดล็อกความสำเร็จแล้วตูม โอเคจรวดนี่ นิวเคลียร์ ตูม เละเลยทำตึกถล่มออกมาอย่างข่าวในข่าวเนี่ย ในข่าวคนตกลิฟต์นะครับ คน คนแบบว่า เออ แต่ว่าโลกใบนี้เริ่มโดนสร้างความวุ่นวายเลย เออ ต่อไปเขาบอกว่าให้เอาภูเขาไฟไว้บนตึกที่สูงที่สุดในโลกอ๋อ ตึกนี้ก็ยังสูงอยู่นะ ตูม โอเค ภารกิจนี้ใช้ได้อยู่ โอเค ล้มเมื่อไหร่จะนานเนี่ย เดี๋ยวรอ กลับมากันอีกแล้วนะดู ภูเขาไฟก็ยังดับ แล้วถ้าเอาที่ฉีดนี้เหมือนในเกม Solar Smash เลย แต่ว่ามันเกมชุด แต่ว่าชุด แต่ว่ามันเป็นชุดเกมเดิมจาก จากเกม Solar Smash กับเกม City Smash สอง City Smash เวอร์ชัน original นั่นเอง มันเป็นเกม เดิมด้วยกันเลย โอเค วางไว้แน่ ว่าแต่เฮฟตู เราเปิด แล้วสิ่งแวดล้อมอะไรก็ไม่เลย แล้วก็ไปเล่นคอมเมนต์ต่อไปก็คือ ให้เอาภูเขาไฟนะครับ ไว้ที่ป้ายนี้ ผมคิดถึงภูเขาไฟมาก โอเค ภูเขาไฟขึ้นมาแล้ว น้องไงต่อ ทุ่นระเบิด